สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 6 ถึง 12 มีนาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรักสันโดษนะคะ การที่อยากจะปลีกวิเวกลำพังนะคะ ชาวสิงห์นะคะ เหมาะกับการศึกษาหาความรู้ การใช้ชีวิตแบบราบเรียบเป็นต้นนะคะ เรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีความเบื่อเบื่อบ้างนะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของการทำงานคนเดียว หรือแยกตัวออกไปทำนะคะ อันนี้ก็จะทำได้ดี ก็จะเหมาะกับอาชีพที่จริงจังซีเรียสนะคะ ครูบาอาจารย์ นักเขียน นักวิชาการ แพทย์พยาบาลนะคะ นักวิเคราะห์วิจัยต่างๆ อันนี้ก็จะสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้นนะคะ เรื่องของการทำงานอื่นๆนะคะ ก็เกี่ยวกับการที่ต้องฉายเดี่ยว หรือการที่ไม่อยากพึ่งพิงใครนะคะ อยากจะแก้ปัญหาจัดการด้วยตัวเอง หรือว่าพร้อมที่จะทำงานเต็มที่ไม่พูดมากพูดเยอะเป็นต้น การเงินนะคะ ทรงๆไม่ดีไม่แย่ ช่วงนี้ก็ถือว่าราบเรียบนะคะ รู้จักบริหารจัดการได้ดี สุขภาพนะคะ อาจจะมีการนอนไม่ค่อยหลับ หรือหลับไม่สนิทนะคะ บางรายเกี่ยวกับพักผ่อนไม่เพียงพอ สุขภาพโรคประจำตัวต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องตรวจสุขภาพตรวจเช็คกันด้วย แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักนะคะ ต้องเป็นรักที่มีความแตกต่างกันนะคะ จะเป็นเรื่องของอายุหรือฐานะบางอย่าง ท่านที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อาจจะไม่ค่อยได้สวีทหวานมากนักนะคะ แต่ก็เป็นภาพรวมที่มั่นคงลงตัวในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ